เยสข้าต้องไปหาหมอคับกระบอดีขึ้นกล้ามเนื้อกับยังอ่อนแรงอยู่แล้วก็เพม่กลับไปตายสมุนไพรให้คนนั่นก็ว่าอันนี้ดีอันนี้สิงข้าอันนี้ดียังดีก็อยากลองร้อยเขาอยากดีขึ้นเนาะอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนีเขาบอว่าดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นกินแล้วะบอตอบจูยเป็นกินเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์กระบ่กตอบจูยกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็แสนยุบก็ได้เวลายุบหรือต้องติด จับนี่ตรงวางที่มันติดเอ้าจจับบ่ได้ตรงวางมือเียก็ตมอนอยู่มันไม่ติดเป็นยุ่ลยกษณาดั้นนี้ใช่ปันีันวดได้นี่แกงปวดวได้ปุ๊บจับมาแล้วแกนตกแฝงจะมว่าดิ่มกันไหนโอ้ยโอ้ยเจ้าหี่งอแย้งหลยคนเก็บแฝง่ว่าแก้งมันโมเมนต์ทำแกงมาทำเ้บัำงวดเนาะแล้วก็มา เอามือมาคอยมางถ้ใครโนมาแค่ไหนก็ไ่ได้เก็บกรถวยนัา่าจ่ากระพังหักก็ะบอดีขึ้นนี่ไม่บดีขึ้นแล้วก็เลยมานเนาะโมจินยาสุดจินดาสุดกับพ่อทุเราแต่ละมือสุดนี่ลูกสาวกระทูกมาแม่มันจะเป็นไตวายเดี๋ยวพอ่อรวยนอนนี่ไปสักเดือนสองเดือนแล้วจะเริ่มมาพ่อทสบุญไพรของตัวน,นี้ได้กินของตัวนี้ กินได้ยุ่งสามมื้อมื้อซีก็เลยงานแขนก็เลยอยู่ไปก็เลยอ,อยู่ไ,ได้ก็เลยว่าลุกขึ้นย่างเอาย่างลงลุกย่างก็ลุกได้ไปได้ของตัวเองตะกอนในส้มเขาสิไปของน้ำต้องเมนแฉนส้มสิกินเขาก็ต้องเมนแฉนทุกสิ่งย่างร่างกายมีส่วนสอยางเนื้อตัวเองก็ได้นี่แหละสมุนไพรของตัวนี้แหละ เราคุ้นคนเพื่อนดีก wow umm ็เลยไปได้มาได้ถึงวันนี้แหละ